นี่ค่ะต้องบอกว่าระเบิดที่ช่างวาหย่อนไปวันนี้เนี่ยนะคะดิฉันรอคนนี้คนเดียวจริงๆรอคอยเธอมาแสนนาน ใครกันเอ่ยไปดูค่ะ
อันนี้คือส่วนของแม่แหลมนะคะ ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าเราไม่ได้มาตอบโต้แต่เรียกว่าเรามาอธิบายในส่วนของเรามากกว่า ในส่วนที่เรารู้นะคะเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรมากมายขนาดนั้น ที่เราเอามาก็คือเราเอามาตามโซเชียลนะคะผ่านป้ายานที่ป้ายานนำเสนอมามันมีอะไรที่เราเห็นต่างหรือว่าอะไรเราก็ ไปแสดงความคิดเห็นก็เหมือนที่ป้ายานแสดงความคิดเห็นกับหลายๆคนป้ายานก็จะอ้างแบบนี้เรื่องราวในหมู่บ้านแม่แหลมไม่เคยเอามาพูดทำเป็นคอนเทนต์นะคะเรื่องราวที่เราเห็นแบบนี้นอกจากเรื่อง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงมาตรวจแม่แหลมเพิ่งพูดไปเมื่อวานซืน2คลิปนั่นแหละ มันผ่านมาเป็นปีแล้วนะคะเราถึงได้ออกมาพูดที่มันไม่ได้ผ่านสื่อส่วนที่มันไม่ได้ผ่านสื่อ อยากให้เข้าใจมากกว่า
อันนี้ดิฉันเห็นควรด้วยกับแม่แหลมนะคะเรื่องราวในหมู่บ้านแม่แหลมไม่เคยเอามาพูดแม่แหลมไม่เคยมาพูดเน้นหนักไปทางเล่านิทาน <laughs> ไม่พูดค่ะเล่านิทานสถานเดียว
อีกประเด็นป่าแหว่งมีสมุดเขียวบอมีก็คือการทำกินน่ะพี่เสือทำกินน่ะคือเกษตรเขาไม่ได้มาตรวจ ว่าทำถูกต้องตามกฎหมายไหมคือถูกต้องตามกฎหมายนี่ก็คือเข้าไปบุกรุกอะไรไหมอันนั้นไม่ใช่ส่วนของเกษตรที่จะต้องมาตรวจนะคะคือเราจับพิกัดไปยังไงเราก็ได้อย่างนั้นส่วนของสมุดเกษตรไม่ได้เกี่ยวกับส่วนของป่าไม้ เราสามารถแจ้งไปได้ตลอดถ้าเรา ทำกินน่ะมีมันมีอะไรอยู่จริงมีนามีข้าวเราทำเกษตรแบบไหนมีสวนยางเราสามารถจับ GPS ไปแล้วก็จะดูว่าเราปลูกจริงหรือเปล่า เรามีสวนยางมัน จับพิกัดเข้าไปเขาก็จะดูจากจอคอมของเขามีสวนยางจริงๆแล้วเขาก็จะดูว่าเราจับไป5ไร่ตรงกับ ของเขาตรงกับของเราไหมก็โอเคถูกต้องเขาไม่ได้มาดูนะคะว่าที่ตรงนั้นนี่คุณบุกรุกหรือเปล่าอันนี้คือส่วนของเกษตรนะที่ตรงนั้นบุกรุกหรือเปล่าได้มาอะไรยังไงไม่ใช่ส่วนของเกษตรที่จะต้องมาตรวจสอบนะคะ อันนี้โปรดเข้าใจ นี่แหละค่ะ คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องก็แนะนำให้ไปแจ้งความค่ะถือหรือช่างเห็นว่าที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ของพี่สาวช่าง แล้วมีคนไปบุกรุก แนะนำให้ช่างไปแจ้งความค่ะ นะ
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่า แม่แหลมได้ฟังคลิปของ ช่างวา ด้วยหูตัวเองหรือเปล่าหรือมีใครเอามาเพชรทูลนะคะ ถ้าได้ฟังด้วยตัวเองมีอยู่2ประเด็นคือ1บิด 2ไม่เข้าใจเนื้อความที่ฟัง ช่างวาไม่ได้มาพูดว่ามีคนเข้าไปบุกรุกที่ของพี่สาวตัวเอง แต่ช่างวามาตอบที่ไอ้ไหลเนี่ย เอาไปบอกคนอื่นว่าพี่สาวช่างวาเป็นเจ้าของที่นั้น แล้วอนุญาตให้มันเข้าไปปลูกยาง เข้าไปตัดอนุญาตให้มัน ซึ่งช่างวาก็ได้อธิบายไปแล้วว่า มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ เขามีน้องชายอยู่ตรงนี้ ไปใช้คนอื่นทำไม ไม่ผ่านนั่นผ่านนี่ นั่นก็คือเพื่อที่จะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พี่สาวช่างวาไม่ได้ไปจ้างวาน ไม่ได้ไปอนุญาต ไม่ได้อะไรกับไอ้ไหลเลย แต่ไอ้ไหลเนี่ยเคยพาแม่และพาพี่สาว ไปหาพี่สาวของช่างวา แล้วก็ไปอัดคลิปเสียงเอาไว้ น่าจะเพื่อที่จะไปบอกกับตำรวจว่าคนนี้เป็นเจ้าของที่ที่แท้จริง ฉันรับจ้างจากเขามา วันนี้ช่างวาก็เลยมาบอกว่า พ่อแม่แหลมเองพูดว่าคนในหมู่บ้านเขารู้กันทั้งนั้นแหละ ประมาณว่าที่ตรงนั้นเป็นของครอบครัวไหน ทุกคนเขารู้กันทั้งนั้น ช่างวาเลยมาอธิบายว่า ความรับรู้ของคนในหมู่บ้าน มันไม่ใช่ความรับรู้ในแง่กฎหมาย ช่างวายอมรับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของครอบครัวตัวเอง แม่แบ่งให้นี่นี่นี่ คนไหนลงมือทำไปทำก็จะสมุดเขียวแสดงความเป็นเจ้าของ ได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการทำกินตรงนั้น ไม่ใช่เจ้าของที่นะคะ เจ้าของที่ยังเป็นป่าไม้อยู่ แต่เป็นเจ้าของสิทธิ์ในการเข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้น ก็จะมีสมุดเขียวเป็นตัวยืนยัน ว่าได้เข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้นจริงๆ ถือเป็นเจ้าของจริงๆ ได้รับอนุญาตจริงๆ ถ้าใครเข้าไปทำในที่ที่เป็นของป่าไม้ แล้วไม่ได้ไปขออนุญาต ก็จะไม่มีสมุดเล่มนี้ หรือใครไม่ได้เข้าไปทำได้รับมาจากปากเปล่าอย่างนี้อ่ะแม่ให้เองตรงนั้นนะ แต่เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว เขาไม่เคยได้มาทำกินตรงนี้แล้ว เลยไม่ได้มีการไปขออนุญาตอะไรเลย นั่นก็คือว่าในระบบของทางป่าไม้ ไม่ได้มีพิกัดบอกไว้ว่าไอ้ที่พิกัดนี้ ใครเป็นผู้ขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ แหลมเองยังพูดเลยป่าแหว่งเนี่ยมันมีพิกัด มันมีเล่มเขียว เจ้าหน้าที่เข้ามาก็มีชื่อคนที่ขออนุญาตได้มีเล่มเขียวขอเข้าทำกินตรงเนี้ย แต่ของสวนยางน้อยมันไม่มีไง ตรงนี้ไม่ยอมเข้าใจ ช่างวาเขาไม่ได้มาพูดเพื่อจะไป แจ้งความเอาผิดว่าไอ้ไหลไปบุกรุกที่ของพี่สาวเขา แต่ที่ที่ไอ้ไหลบุกรุกเนี่ย มันเป็นที่ป่าไม้ค่ะ มันไม่มีใครถือสิทธิ์ทำกินตรงนั้น ที่เขาพยายามจะพูด เพราะไอ้ไหลไปอ้างว่าพี่สาวเขาต่างหากที่เป็นเจ้าของที่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นพี่สาวที่บุกรุก เขาแค่รับจ้างทำตามสั่ง ช่างวาเขาบอกว่าเขามาปกป้องพี่สาวเขาคือปกป้องตรงนี้ไม่ให้ไอ้ไหลมันโยนความผิดมาให้พี่เขา โดยบอกว่าพี่เขาเนี่ยได้รับการชี้ให้ก็จริง แต่ไม่ได้เข้าทำประโยชน์ไม่ได้อะไรเลย แล้วไปอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ยจะมามีสมุดเขียวที่แสดงการทำประโยชน์ตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้ แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีการดูย้อนหลังไปแล้วเป็น10 ปี มันเป็นที่รกมาโดยตลอด นั่นคือมันกลับกลายเป็นผืนป่าแล้ว ไม่ว่าโดยปากต่อปาก ใครจะพูดอย่างไรก็ตามที ตรงนี้แม่แหลมเข้าใจไหมคะ เข้าใจตรงนี้บ้างไหม ฉันมีหนังสือที่ป่าไม้ส่งให้ตอบรับการตรวจสอบ ถ้าที่ตรงนั้นพิกัดนั้นตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของใคร เขาควรจะต้องแจ้งมาในหนังสือไหมคะ เขาไม่ได้แจ้ง เขาแจ้งแค่ว่าพบว่ามีการกระทำผิด โดยการเข้าไปยึดถือทำกินปลูกยาง 1 และทำไม้อีก 1 นั่นก็คือลักษณะเดียวกันกับลานพญานาค ที่เข้ามาตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นที่ที่อยู่ในที่ป่าแล้วไม่ได้มีใครไปขอสิทธิ์ทำอะไรไว้เลย มันก็เลยเป็นป่า แม้ว่าจะอยู่ติดถนน ฉันพูดซ้ำๆมาเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง แม่แหลมก็ยังไปทางด้านข้างด้านข้างด้านข้าง แล้วเล่าเรากับว่าตัวเองได้อ่านจดหมาย ได้เห็นคำร้องเรียนของฉัน ได้เห็นการตอบ ได้เห็นการสอบถามที่ตำรวจเต่างอยเนี่ยมีการสอบถามพยานแต่ละคนแต่ละคน ราวกับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อ24 26 กันยา ที่มีการมาลงพื้นที่ล่าสุดวันนั้นฝนตกและน้ำก็ยังท่วมอยู่ ยืนกันริมถนนดิฉันเอาภาพมาให้ดูแล้ว ราวกับตัวแม่แหลมเองเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้น ไปร่วมฟังอยู่ด้วยเลยรู้ว่าเขาพูดอะไรกัน เข้ามาจด เข้ามาทำอะไรกัน ฉันไม่รู้ แต่ทนายสมเกียรติรู้และทนายสมเกียรติก็ได้ขึ้นไลฟ์พูดคร่าวๆไว้ให้ฟังว่า สวนยางน้อยมันไม่จบ มันจะไปต่อมันจะไปต่อตรงนี้นี่นี่นี่อย่างนี้อย่างไรแต่ตอนนี้ทนายสมเกียรติไม่ได้ติดตามเรื่องนี้แล้วท่านก็มีงานของท่านฉันก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไร แต่แม่แหลม พูดเหมือนตัวเองรู้ทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนี้การแจ้งความมันต้องมาแล้วมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นเพราะตัวเองเดินเข้าไปในป่าแหว่งหนึ่งตอนนั้นที่เข้ามาเข้าไปยืนอยู่ด้วย ใช่หรือไม่ แต่ป่าแหว่งหนึ่งเนี่ย หรือป่าแหว่งสองเนี่ย มันมีเล่มเขียว แต่มีการกระทำผิดกฎหมาย ในพื้นที่นั้น โดยเจ้าของคนถือเล่มเขียวเอง โดยเจ้าของคนถือเล่มเขียวเองก็เป็นความผิดของเขาเอง แต่สวนยางน้อยมันไม่มีเล่มเขียวมันไม่ได้มีใครไปขออนุญาตพูดเป็นล้านล้านครั้งก็ไม่ฟัง
ความเป็นจริงมันไม่ใช่ คือทั้งหมดทั้งมวลน่ะ การพูดของป้ายานก็คือมันจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้คือขั้นตอนตามความคิดของแกแต่ขั้นตอนจริงๆของการตรวจการอะไรนี่มันก็อีกอย่างนึง อันนั้นก็คือพูดจากเหมือนจินตนาการน่ะ การลงมาตรวจนี่แกก็เล่าเป็นฉากเป็นฉากใช่ไหมอ่ะ ว่าพอตรวจแล้วนี่นี่โน่น มีการไปแจ้งความแจ้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วจะต้องอะไรต่างๆนานา ต่อให้แจ้งความจริงๆแต่ถ้ามันไม่มีพยานหลักฐาน ที่จะเชื่อมโยงไปว่า ใครเป็นคนเป็นผู้กระทำผิดตรงนั้น มันก็เอาผิดเขาไม่ได้ กฎหมายน่ะ ชาวบ้านแบบแม่แหลมยังรู้เลย ถ้าเป็นกรณีแบบป่าแหว่งนั่นน่ะ คือมีเจ้าของชัดเจนน่ะ ชื่อเจ้าของอ่ะ อยู่กับป่าไม้เขาโดยที่ผู้ใหญ่ผู้อะไรไม่ต้องบอกว่าเป็นที่ของใคร เขามาพร้อมกับข้อมูลว่าเป็นของคนนี้อ่ะ เมื่อตรวจแปลงนั้นแล้วมันพบการกระทำผิด ไม่ว่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับป่าไม้น่ะจะโดนหมด ไม่ใช่จะโดนแค่ลุกป่าหรืออะไรอ่ะมีไม้มีของผิดกฎหมายอยู่บริเวณนั้นก็โดนหมด มันจะเป็นแบบนี้แต่ที่ตรงนี้น่ะป้าร้องเรียนเขาก็จริง แต่คนที่เขาไปทำน่ะเขาไม่ได้มีชื่อครอบครองอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาสามารถอ้างได้ว่าเขาไปทำอะไรก็ได้ตามที่เขาจะพูด ถ้าบอกว่าที่เขาพูดน่ะคือเขาโกหก ก็ไปหาหลักฐานมายัน หาพยานมายันเอาผิดเขาว่าเขาโกหกนี่ฉันมีพยานฉันมีหลักฐานนี่มันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมกฎหมายน่ะหรือว่ามันไม่ใช่
ก็นี่ไง ที่สวนยางน้อยเนี่ยเขามาพร้อมกับข้อมูลว่าที่ตรงนี้พิกัดนี้ ไม่เคยมีใครมาขอ สิทธิ์ เข้าทำประโยชน์ ดังนั้นมันแปลว่าอะไรแปลว่ามันยังเป็นป่าอยู่ คนที่เข้าไปทำไม่ได้สวมสิทธิ์แต่บุกรุก จะอ้างอะไรก็ตามทีที่ตรงนั้นมันเป็นที่ป่าคุณเข้าไปตัดไม้ในที่ที่เป็นป่าไม้ คุณจะสามารถอ้างได้ค่ะแต่เขาจะเชื่อไหมตรงเนี้ยแม่แหลมเชื่อเหรอคะ ว่าไอ้ไหลเนี่ยไปรับจ้างตัดหญ้า รับจ้างปลูกยาง คลิปมันบอกชัดเจนนะคะ ว่าไอ้นี่เป็นสวนของฉันเป็นที่ของฉันแต่ที่ตามระเบียบมันก็ชัดเจนว่ามันเป็นที่ป่า ไม่ได้มีใครมีสิทธิ์เข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้น แต่ไอ้ไหล ไปเอาที่ตรงนั้นไปใช้ทำประโยชน์เป็นสวนยางที่รัก ของเรา ออกไปชี้ว่าจะปลูกต้นนี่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 อย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะไปลงทะเบียนคือมีการเข้าไป ทำพื้นที่ยึดถือยึดครองปลูกยางอย่างชัดเจนแต่ที่ตรงนั้นไม่มีใครเคยขอทำประโยชน์มาก่อนมันจึงยังเป็นที่ป่าเพราะฉะนั้นการกระทำที่เข้าไป จะปลูกยางด้วยตนเองเป็นยางของตนเองหรือรับจ้างใครมาก็ตามทีถือว่า action นั้นคือการบุกรุกป่าแล้วจะว่ายังไงก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ตามหลักฐานเนี่ยมันมีชี้ชัด ว่าไม่เคยมีครั้งใดเลยที่ไอ้ไหลก่อนหน้าจะเกิดเรื่องบอกว่าไปรับจ้างแต่อ้างว่านี่คือสวนยางของฉันเองสวนยางนะแต่ จะต้องให้อธิบายอีกกี่ครั้งเคยเข้ามาดูคลิปบ้างไหมคะเคยเข้าไปดูภาพบ้างไหมคะ ที่เขาทำคลิปฉันส่งทั้งคลิปทั้งปกทั้งภาพอะไรทุกอย่างให้หมดนะ และทนายสมเกียรติก็เอาไปส่งเอาไปคุยอีกทีหนึ่งทางป่าไม้หกก็คุยเห็นพ้องต้องกัน มีพบว่ามีการกระทำผิดมันมีการแจ้งความจริงตอนนี้แม่แหลมยังบอกมีความแจ้งการแจ้งความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หนังสือฉันก็เคยเอาออกมาให้อ่าน ว่าป่าไม้หกแจ้งมาอย่างนั้นถ้าไม่ได้แจ้งก็แปะแม่แหลมกำลังบอกว่า โกหกอย่างนั้นเหรอคะ ก็เห็นอยู่แม่แหลมเองยังเคยพูดรู้หรือเปล่าว่าตำรวจเขาลงมาเขาพูดว่ายังไงถ้าไม่ได้แจ้งความตำรวจจะลงมาหาหอกหักสักกระบืออะไรล่ะคะใช่ไหม คือเมื่อไหร่แม่แหลมจะยอมรับ ว่าเรื่องนี้ ปล่อยให้มันเป็นไป ตามกฎหมายเถอะ ไม่จำเป็นจะต้องออกมานั่งชี้แจงมานั่งช่วยเหลืออะไรยิ่งช่วยยิ่งแย่ คนอื่นเขาเงียบไปหมดแล้ว ฉันเป็นคนร้องเรียน ฉันยังไม่เร่งไม่ตามเลย ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำหน้าที่ของเขาไป แต่นี่คนที่ออกมานั่งวิดวาดมานั่งนู้น มันจบแล้วไอ้เรื่องนี้มันจบแล้ว แล้วก็ยังโวยวายว่าเดี๋ยวจะฟ้องดิฉันกลับ ฉันก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยการไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจบแล้วจริงเหรอทำไมเขาไปโชว์ไปอวดอ้างอยู่ใน YouTube ว่าจะฟ้องกลับดิฉัน ฉันถึงได้คุยกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้6โดยตรง คนที่เขาดูเคสนี้อยู่และเป็นคนที่ลงพื้นที่ครั้งล่าสุดด้วย คนคนนั้นที่เป็นคนบอกว่าเรื่องสวนยางน้อยที่ยังต้องรออยู่ก็คือรอไอ้90วันคตช.เนี่ยว่าจะมีใครเข้าไป ยังไงไหมยังเป็นการให้โอกาส มันก็ไม่มี พอปิดเรื่องคทช.แล้วปุ๊บก็ต้องดำเนินการต่อ ต้องเรียกมาต่อเพราะตามคลิปคนที่เข้าไปบุกรุกยึดถือทำกินโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตคือนายนรินทร์หลาโพ ทีนี้นายนรินทร์ก็อ้างว่าไม่ใช่ที่ของผมผมไม่รู้เรื่องเขาจ้างผมไป นายนรินทร์ก็ต้องไปหามาให้ได้ว่าใครเป็นคนจ้าง ซึ่งนายนรินทร์ก็ซัดทอดว่าเป็นที่ของ นางวอพี่สาวช่างวาเป็นคนจ้างซึ่งความจริงมันไม่ใช่ ช่างวาเขาถึงเอาออกมาให้ดูว่าเป็นเรื่องที่รู้กันว่าตรงที่ตรงเนี้ยแม่ให้พี่นี่แต่พี่เนี่ยไม่เคยเข้าไปทำประโยชน์ทิ้งร้างมาเป็น10ปีแล้วที่สำคัญก็คือว่าพี่เนี่ยไม่ได้มีไอ้สมุดเล่มเขียวที่จะยืนยันตามกฎหมายว่าเป็นคนที่ได้สิทธิ์ทำประโยชน์ตรงนี้ดังนั้นจึงไม่ใช่เจ้าของสิทธิ์ในพื้นที่พิกัดนี้ ดิฉันอธิบายแบบนี้แม่แหลมเข้าใจนะคะ นะเวลาไปฟังอะไรไปฟังให้มันตรงๆเต็มๆดิฉันพูดไม่รู้กี่ครั้งแม่แหลมเองก็พูดว่าถ้ามันมีเล่มเขียวได้เจ้าหน้าที่เข้ามาเขาต้องรู้แต่นี่มันไม่มีไง เขาเช็คแล้วมันไม่มีไง เขาถึงได้มาแบบไม่มีข้อมูลอะไรมีแต่ชื่อที่ฉันใส่ไปในการร้องเรียนคือมีนายนรินทร์แล้ว ข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นของครอบครัวนี้เขาก็ต้องไปถามใช่ไหมอะไรยังไง ตามหลักเนี่ย มันเป็นที่ที่เขาแบ่งให้กัน แต่ตามกฎหมาย มันไม่ใช่ที่ที่พี่สาวของช่างวา มีสิทธิ์เข้าไปทำประโยชน์มันไม่มีการบันทึกไว้เลย ในระเบียนของกรมป่าไม้ เพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นจึงเป็นที่ ของกรมป่าไม้ ไม่ใช่ที่ ที่ ยกเว้นให้มีการเข้าทำประโยชน์เพราะไม่เคยมีใครขอใครที่เข้าไปโดยไม่ขอถือว่าบุกรุกป่าค่ะ